สบายดีทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนขี่รถแต่เมืองวิระบุรีกับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ โดยที่ว่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าทางออกแต่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขต ทางยากหลายหลายลุกคุกคิก ตับคอนมาสิขี่รถอันนี้นะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศแคมทาง ทางก็มีแต่หิมะ หิมะขี้ฝุ่น <laughs> อันนี้จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าบลูเนาะ แล้วก็ชนเผ่าผู้ไทย ชนเผ่ากึมุว่าซั่นซะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมตลาดแคมทางเนาะ เพราะว่าบางทีจะเลาะซื้อเครื่องฝากของต้อนเมื่อแต่วิระบุรีพี่แหละ ซื้ออยู่วิระแด่ซื้อแต่พี่จนฮอดเวียงจันทน์บ่ฮู้ว่าจะได้เท่าใดเนาะ เป็นอะไรไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อเครื่องของทีมงานเขา Lanoy นำกันเนาะ ไปเลย let's go อันนี้บ้านเป็นหยังไม่ตู้บ้านอีหยัง
บ้านปุ้ง
มันปุ้ง
เออ
เอ้ยมาสิพัน
เออ
อันนี้ดิ
เช้านี่เลย
โอ้ซาบ่
เออ มาเช้าเลย
เออเออเอาเสื้อถุงเลย เอาเอาแต่นี้ เฮ้ย มากยังไงแอน
ใบแชน
ใบแชน
ใบแซนนั่นแหละมีเงินใหญ่น่ะ
มีใบแชน
มีใบแซน เออเขาจะเอาพักอันนี้ขิงขิงน้อยบ่ เออ
ท้องไรนี่
อันนี้ถุงเท่าไหร่ถุงสิบพัน โอ้ถุงสิบพันเอานี้สองถุงเอ้ยมีเบอร์แสนคือกัน เจ้าของเดียวกันวะนี่ คนละเจ้าของวะ โอ้
ของเดียวบ่นี่
เอ้ย
อ้าว
ฮะ บ่เดียวบ่เดียว
เด้อหน่อยพรเด้อ
ผมสิบพันอะไรนี่กันสองผมสิบห้า
โอ้ เฮ้ยได้แล้ว บ่ได้แล้ว
เอาชอยนี่นึงลูกเอ้ยหงนี่ลูกเอ้ย นี่
เอาผู้สาวนี่
ความเชื่อ
เออสองถุง
นี่เอาอ่ะ นี่ลูก
ฮะ
เขาบ่มีเงินทอนนี่เด้เขาบ่มีเงินหน่อย
บ่มีเงินน้อย นี่ อีหยัง สิบพัน เขาเจ้าบ่มีเงินทอน
บ่มีเงินทอน
นี่นี่เปี้ยนนำเรานี่เปี้ยนนางน้อยนี่นี่นางน้อยก็บ่มีบ่ โอ้ <laughs> โอ้ยเป้ทงกันเนาะซ่าเนาะ เอาเพชร อีหยังนี่เนาะสาร อ่าตัวอ้นบ่ตัวหอกบ่ ตัวหยังนี่ ตัวหอกไว้แอน
มันบ่อยากมีนะนี่
แอนตัวอ้อตัวหยังนี่ตัวหอกตัวอ้น
อ่น
ตัวอ้น
นูนูพุก
ตัวนู่บ่โอ้ปลาคอใหญ่ สองตัวสามสิบไอ้
อย่ามันตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อนี่
มันไก่เนาะ
มันไกลตาย
ว้ามักปี
เอาจังได๋นี่บ่มีเงินทอนบัดนี้
โอ้ แล้วเพชรสองถุง แล้วผักกูดไปคั่ว นี่นี่นี่เงินน้อยน่ะ
โอ้จะพา
เพิ่นตัว ตัวกระแตบ่ ตัวกระแตบ่นี่
คันว่าเอาเราไปซื้อกองโฟมอยู่แถวพุ่นแหล้วซินนอกซิโนพุ่นแหล้วไกล
มันมันเหม็นเนาะ
เอออย่ามันเน่า มันแห้ง
ซื้ออย่างบ่นี้น่ะ
มีเงินหน่อยไหมครับเอ้ย
บ่มีเงินน้อย บ่มีเงินทอนเนาะ
แม่ลูกเอ้ยไม่เท่า
ซื้อแล้วโอ้เดี๋ยวเพชรน้อย เพชรน้อยสองถุงจะบ่ได้บ่เพชร <laughs> บ่มีเงินน้อย
บ่มีเงินน้อย
เด้อ
ช่วยมาเท่าแด้
หมดแล้วมีเบอร์ละแสนแม่ตู้บ่มีเงินทอนนี่ อืม เออ
ไม่เท่าแด้
<laughs>
ไอ้ว่าโอ้โหเลย บ่บ่เห็น ปากก็เนาะบ่เห็น
เออ
ผักหญ้าชัดป้า
เด้อ โอ้ได้สองแนวขึ้นรถวันนี้น่ะ <laughs> หลังจากเฮาซื้อเครื่องไปที่เรียบร้อยเฮาก็ขี่ทางบลุกคุกคิกมาตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเซโนเนาะออกจาก เมืองวิระบุรีขี่รถมาฮอดเซโนประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือว่าสามชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็ใช้เวลาบ่หลายก็น้อยเกือบว่าหลายหั้นแหละเนาะ และแล้วมันก็ฮอดเวลาต้องกินข้าวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว ปิ้งไก่เซโน เดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวเซโนนำกันเนาะ เป็นอะไรก็ไปกินข้าวสวยนำกันเด้อทุกคนเด้อไปกินปิ้งไก่เซโนนำกันเนาะ มื้อนี้ก็ฮอดเซโนแล้วไปกินข้าวนำกัน เออกินข้าวปิ้งไก่เซโนเด้อ เด้อมาเด้อมาเด้อ เออ ปิ้ง ยาวไปฮอดพูนเลยปิ้งไก่นะ เอาไข่เครื่อง ไปเอาไปกินนำกันวันนี้นะ เดี๋ยวจับแป๊บนึง ซอย ไปกินข้าวนำกัน หลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็เดินทางต่อเนาะ เพราะว่าจะมุ่งหน้าไปสู่แขวงคำม่วน เพราะว่าหลังจากเรากินข้าวเที่ยงอยู่เซโนแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่แขวงคำม่วน ทางก็จะยากแด่ เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้ากำลังแปลงทางเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะเฮ็ดทางหกเลนเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดคำม่วนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับสู่แขวงคำม่วนเด้อทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนร้อนเบิ่งเขาเจ้าขี่รถอยู่ทางนอกหั้น ร้อนแท้ร้อนว่าเนาะ เป็นแนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Lanoy นำเด้อเนาะ เพราะว่าเดินทางมาฮอดคำม่วนประมาณจักชั่วโมงแล้ววะ สิบ สิบสอง สิบสองชั่วโมงแล้วเนาะ แต่บ่ยังบ่ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดคำม่วนแล้วก็กลายคำม่วนจะมีตลาด เดี๋ยวเราไปแวะตลาดนำกันเนาะ ไปแวะตลาดเบิ่งว่าตลาดมันจะเป็นแบบใด ไป ไปเบิ่งตลาดแขวงคำม่วนนำกันเนาะ ว้ากระปูนุ
ยังโลป่ายนี่นะซื้อซอยได้ไง
เป็นแม่ไข่ตัวใหญ่ใหญ่นี่
ยังโลจะขีด
กระปูกระปู ไปไปเลาะเบิ่งก่อน
โล
โอ้เลาะแต่พี่ไป
ยังโลหกขีดนี่เอาไว้
มาเด้อช้อปปิ้งตลาด เลาะตลาดเลาะตลาด โอ้อิหยังอันนี้
กับปูแดงเด้อกับปูแดงเด้อปูแป้ง
ปูแดง
เอาวะ
โอ้
เอาปูแดงเลย
โลเท่าไหร่นี่
สิบก็ได้
โลหกสิบอ่ะ
น้องกล้วยน้องวัวเนี่ยค่ะ
อันนี้น่ะสิบ่เน่าวะ
ไม่ตัวก็เขามีน้ำก้อนเต็มเลยไอ้นี่ นี่น้ำก้อนนี่ใส่ให้เจ้านี่บ่ให้ซื้อเลยนี่
โอ้ ไข่
อ๋อไหว อันยังโนสารบ่
อ่าหนอสาร
โลหกสิบตักโลหลายเขาเจ้าสิเลือกก็เจ็ดสิบ
นี่เอาเจ็ดสิบ
โอ้ ถ้าเลือกเลยเจ็ดสิบเหรอ
อืม
โอ้ โลห้าสิบพัน กว่า อืม โอ้ไข่มด
ทั่วแล้ว
ปูแดงกับปูแดง
ตลอด
<laughs>
ตั้งความหวังมาอย่างที่กันจริง
ค่อยแล้วว่ะล่ะค่อยแล้วว่ะซื้อมาค่อยละเออ
เนี่ยท่านว่าเอาเลยครับพี่
ประตูอันนี้เท่าไหร่พี่พานบอกโดยเอาให้อันหนึงเนี่ย
ไว้ท่านี้ช่วยเดี๋ยวคนนะสาว
หืม
ไว้ท่านี้
สิบพันอืม
ห้าพันช่วยเดี๋ยวก็ง่ายวัดนี้ค่ะ
บ่ทันขวดดิ
ขั่วแล้วอันนี้
ตัวนี้ขวด
พวกโดย
อันนั้นบ่ทันขวด
อืม
เอาอันบุกขั่วบ่ทุกอย่างแล้วไปไหน
สิบพันเอาสองอันวะโอ้ยจ่ายสามถุงเลยพี่ตุเอามากระบอกไปแกะกินตามทาง
สามชาติ
พันสามพันโดยขอบใจโดยใช้หมักไข่เน่าเพิ่นเอออันนั้นบ่ <laughs> มาไข่เน่ามาไข่เน่าค่ะขายปีกกล้วยไผเพิ่นเอาตัวอย่างกระปูโลเท่าไหร่
โลสาม
โลสามสิบเลยพี่
โลสามสิบ <laughs> เลือกเอาได้บ่
เลือกรถเจ็ดสิบคันเอาเตารวมไว้แล้วหกสิบเขาขายนะ
เออ
เออได้ได้เลยขาย
ไปเอาตัวตุ้มตัวแม่ไปตัวแม่ตัวเหี้ยวตัวเหี้ยว
เลือกแล้วรถเจ็ดสิบเลือกเอารถ
โอ้เรื่องนำกันว่ะ
เออเลือกโลห้าสิบบ่แม่นตัวผู้นี่นะ
เจ็ดสิบเลือกเอารถแล้วตัดใจเรา
คู่กับมันมันใหญ่
ตัวเพิ่งก็เอาตัวใหญ่นำเน่
มันตัวแม่เลยนะสาว
นี่นี่นี่อำไพตัวแม่เนี่ยน่ะน่ะ
นี่นี่นี่แม่
นี่นี่ตัวแม่นะ
รถเจ็ดสิบเลือกเอาเฮ้ยนี่แม่นะตัวแม่หลานมันพันนี่ก็หัวบ้านนี่อันไหนเห็นบอกฮะ
นี่มีใส่ถุงทงนาว่ะ
เรื่องให้เจ้าบ่
อ๋อ
เรื่องให้เจ๊
เจ้าเอาแต่ตัวแม่ปะ
เออที่มาให้เราตรงแม่ก็ให้
อืม
เอาเท่านั้นแยกไปใส่น่ะ
ตัวผู้นำตัวนี้ปนกันแล้วนี่เนี่ย
โอ้เขาบอกเขาเลือกให้นั้นให้ถ้าแม่รู้ว่ามันก็แปดสิบคุณก็ขายถ้าคุณอยากขายสัก
เออ
อ๋อฮู้ได้เลยตัวเมีย
ตัวแม่ได้สั้น
ตัวแม่ตัวแม่จะกาบใหญ่
ก ระเจียวมันไง ตัวตัวแม่มันจะน้อยเห็นบ่
นี่ ตัวแม่ตัวแม่จะใหญ่อันนี้ตัวผู้เพิ่นน่ะตัวใหญ่มันอัน
เอิกมันใหญ่
เอิกมันใหญ่
อืม
เออกระเตียวมันใหญ่
อืม
ในระหว่างโลนึงนี่
นี่นี่นี่ตัวแม่น่ะนี่แนวนี้ตัวแม่อืม
อืม ตั้งเบิ่ง
เพิ่นเอาเท่าไหร่โลนึง
เอออะไรนะ
ยังสองตัวใส่จักสองตัว
ห้าตัวเลย
หนึ่งมาตัวใหญ่มาแล้วตัวเจ็ดสิบสองสามอ่าได้ละ
สาม
เรื่องเอามาใหม่
มาใหม่ไปขุดเอาบ่นี่
ซื้อเอา
อ้าวคิดว่าไปขุด
คุดเลยจิ
<laughs> โอ้เขาจะขุดให้แล้วเราไปเอาซื้ออีกวันหนึ่ง
อืม
ทุ่งนาเหรอตัวนะ
อืม
อยู่ทุ่งนาเลยว่ะปู่นี่
ทามอยู่ทาม
อยู่ทางโอ้
เอาจากโลนะ
อันนั้นเราเลือกแยกสิสิ
หมอเราเลือกไปขาย
เลือกเลือกออกคือว่า
เออ
เออ
มันมีตัวตายเลย
เออ
เพื่อเลือกตัวดีออกเลย
อันเอาเอาตัวดีหั่นนะเลือกให้ให้ค่อยโลหนึ่งเบิ่งดู
อืม
ถ้าถ้าเลือกแล้วโลโลหกสิบเจ็ดสิบถ้าบ่เลือกรวมแล้วโลห้าสิบ
เลือกรถมันสิตัวตาย
<laughs> โอ้มักไข่เน่าปลากระบกตัวหอย
ห้าสิบ
ปลาอย่างไงนี่
เยี่ยม
ตัวเอียนโอ้โลเท่าไหร่เอียน
โลแสนซาว
โลแสนซาวโอ้ปลาคอกั้ง
อืมเขาก็
โลเท่าไหร่นี่
โลสี่สิบ
โลสี่สิบมันสิบ่ตายบ่
ปลาอย่างไอ้
ไปเฮ็ดหยังกินล่ะตัวปลานี่
โอ้แม่แน่ปลากัง ต้มกิน
เนาะ
อืมต้มกินกูน่า
ปลาคอปป้าบ่นี่
พวกกังกังมีห้วยไว้แล้วนี่เนี่ย
น้ำห้วยเอาโลสามสิบห้าไปทำไป
สามสิบห้า
ฮอดเวียงยังสิบ่เหลือ
อืมบ่เหลือจักโตเลยทางยากสุดสิฮอดเวียงจันทน์ <laughs> ปูโอ้เหม็นแล้วอืม
นะครับ
เอามาหยังจาน
แม่แน่อันนี้ต้นน่ะ
ฮะโอ้ต้นผักหวาน
ได้ยังนะ
หน่อหยังไผนี่
น้องเรา
ข่า หน่อเหลา โอ้โหไอ้ตลาดขมวนเนาะ
อะไรสามพันห้านะสิบพันเมื่อนั้น
เออสิบพันบ่น่ากองสิบพันเอามือเนาะ
แน่ทราบบอกว่า
มาเอาต่องอสิ
ว้าตัวนก มืดแล้วบ่ นก
นี่อันนี้นี่ มันมันเลยนี่ หน้าด
โอ้นี่นกนกน้อย ควาย
ตัวบ้างตัวกระโหกระมือ
ำมา
ตัวเท่าไหร่ขายในใดนี่
หกตัวห้าสิบ
หกตัวห้าสิบโอ้
นี่บักจองถุงละเศร้า
อันนี้แม่
น้องวัวน้องควายตัวห้าก็บอกเอาการเอา
ไอ้
เก้าทางหนึ่ง
น้องงัวน้องควาย
มีน้ำก้นติ่งให้
ป้า
น้องวัวเด้อสาว
<laughs> ไม้แปลก เออ ได้แต่มากระบอก <laughs> ได้ยัง ว่ายังวะ
อ่า
แอนเกาอีกเหรอ
เอาแล้วไม่เอาซอย
กินเลย
ไอ้จะซื้อกล้วยซอยค่อยได้ไหมไอ้จะกล่องค่ะ
ตัวบุเป็นสอง
สองวันสองห้า
มัดหนึ่งสองห้าจี
ป่าบ่
ข้อดีเบาบ่สาวก็ข้อดี
ขายในใด ขายในใดเนี่ย
อันนี้
โอ้
เบิดนี่ทางปลาข้อปลาดุกละสี่โลส่งที่เท่าเจ้าสี่โลเลยจ้ะเบิดนี่ค่ะ
หมอดยันมันตาย
หมดตายแล้วสาวเขาใส่นี่ให้นี่ใส่ถุงอย่างไม่ให้เจ้า
สู้ฮอดเวียงตาย อ๋อนี่ตัวใหญ่แท้ อ๋อ เอียนใหญ่ ตัวเอียนตัวเอียน อ่ะขายในใดบ่าย
แม่ก็ห้องแห้งเลยค่ะ
หนูบ่นี่ เว้นตัวปลาตัว
ก็ห้องแห้ง
อืม ตลาดคำม่วน บรรยากาศได้แต่มักกะบก <laughs> แกะแคมทาง สรุปย่อๆแว่ตลาดมาสองตลาดแล้วเนาะ Lanoy ได้หมากกระบก ได้ผักกูด ได้หมากเพชร ได้ของต้อนนิดหน่อยเนาะ ได้แล้วเราก็จะมุ่งหน้าสู่ปากกระดิ่งเนาะ แขวงบริคำไซ ตอนนี้เราก็ฮอดปากกระดิ่งแล้ว เวลาผ่านไปจากชั่วโมง สิบสามชั่วโมงผ่านไปเนาะ ตอนนี้ฮอดปากกระดิ่งแล้ว การเดินทางยาวนานเหลือเกินทุกคน อันนี้จะเป็นขัวปากกระดิ่งเนาะ แขวงบริคำไซ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างทาง น้ำสองสีแขวงบริคำไซเนาะ มุ่งหน้าเข้าสู่บริคำไซ ตอนนี้สี่โมง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสี่สิบห้า สิบชั่วโมงผ่านไปฮอดบริคำไซ
เนี่ยเงาเลยเนาะ อ่าง
เงินบ้านเงินบ้าน
บาทบาท
บ้านบ้าน
เนี่ยมัน
ฮอดน้ำของบริคำไซแล้ว
เออไปสี่สิบบาท
อู้ท้องฟ้างามมื้อนี้
เฮ้ยห้าสิบเออ
แซ่บก็บ่แซ่บกันแซ่บก็ยังไค
มาน้ำเสื้อว่า เอออันเดตอนเราลูกผู้ฟังมานั่งกินนะ
บักสั
ไอเบียวกับแซมมาถ้วยใหญ่ไหม ถ้วยห้าสิบ
ก็ยังไคเนาะ
เออน้ำ
น้ำสด
อดเอามากินข้าวนำเมียมื้อนี้นะ ฮอดปากซันแล้ว <laughs>
ดีกว่าผมมีรุ่นเนาะ ส่วนสั้นกับสั้นโน้นกินไก่
กินปากซัน
กินอยู่ภาคสั้น
สั้นเลยเนาะ
ไฟแดงปากซัน แยกไปเบื้องซ้าย เบื้องขวาก็จะไปบริคำไซ เออแม่นไปเชียงขวาง เบื้องซ้ายก็จะเข้าในเมืองเนาะบ่แม่น อ้ายเข้าในเมืองนี่นี่ว่ะ
เขาได้ไว้เนี่ยไปสอดแข่งคอ
ปากซันนี่บ่มีในเมืองอะเนาะ มีแต่แคมทางนี่บ่
เข้าไปในกับเออกับไม่เดียว
นั่นแหละเขาก็ว่า ตอนนี้เราก็ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะเราขี่รถสิบสี่ชั่วโมงทุกคนเอ้ยเดินทางมาแต่สะหวันนะเขตเมืองวิลาบุรีเนาะตอนนี้ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งออกพุ้นเจ็ดโมงเนาะเกือบสิบสอง สิบสาม สิบสี่ชั่วโมงอ๋อเมื่อยแท้เมื่อยว่าทุกคนเลยเป็นอะไรก็ขอบอกขอบใจเด้อที่ติดตามรับชมเนาะเป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบใจหลายๆแล้วก็ฝากติดตามทุกคน ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ Lanoy ตลอดไปเด้อเนาะขอบใจหลายๆ แล้วพบกัน อี พี ใหม่บายบายทุกคน